คิดถึงโจ๊กไหมคิดถึงโจ๊กไหม
นึกถึงค่ะ
คิดถึงใช่ไหม
นึกถึงเพื่อนค่ะ
ไม่พี่ถามว่ารักเพื่อนไหม
If you having girl problem I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem but a bitch ain't one. เสื้อขาวใครน่ะ เสื้อขาวงั้นอ่ะ อ้าว พี่ซีโร่เหรอ
ใช่
พี่เข้าไปทำอะไรเหรอคะ
พี่เข้ามาเที่ยวเป็นเพื่อนบีซีอะดิ
อ้าว
ใช่ อู้ด้วงกวนเหรอ
ไอ้ไอ้โดมานี่โดมานี่
เออมีคนอยู่ที่สภาป่ะครับ
เปล่า
ใช่โห
ใช่โห
โดมานี่โดมานี่
สภาเหรอครับน่าจะมีนะมีอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เพราะว่าผมจะ
เยอะครับ
เออด้วงเข้ามาด้วงเข้ามาด้วงเข้ามานี่ด้วงเข้ามานี่
ใช้ตู้แล้วก็เอาเอาวัดคอย
เฮ้ย
ไปฝากไว้
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
เอ อ เอออยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละ
ไม่เอาด้วย อ เดี๋ยวค่ะดู
เอาเอาถามถามงี้ถามเอ้ยเดี๋ยว
ทุกระดับประทับใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่มีคำถาม
บริการทุกระดับ
ค่ะ
คือพี่อ่ะเคยเจอโจ๊ก
เอ้ย
อือฮึ
ใช่ไหมเพราะว่าโจ๊กไปหาหมวยบ่อย
โดนเนี่ยไอ้โดนโดนเนี่ย โดนอยู่นี่ไปก่อนนะเดี๋ยวมา
ค่ะ
ทำไม
ค่ะ
ด้วงถึงใส่หน้ากากสีเขียวเหมือนโจ๊ก
ก็ด้วงคิดถึงโจ๊กไง
ไอ้ยอ
ไม่ใช่ ด้วงเอามาซักให้เพื่อน
ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับ
ไม่รู้ออกมาเปล่าจะออกหรือเปล่าจะ
อะไรนะ
อุ้ยมันเลือด
อยู่ในนั้น
ออกค่ะออกค่ะ
มันลดไอ้ด้วง
อะไรนะพี่
ด้วงไม่ทำอะไรผิดนะคะเนี่ย พาฉันออกมาอย่าเฮอ เป็นเออซี่
อ้าวสสรุปยังไง สรุปไง
เพราะด้วงด้วงเอามาซักให้เพื่อนค่ะ
อ๋อไม่ใช่
เพื่อด้วงเดี๋ยวด้วงเอามาซักให้เพื่อนอ่ะ
ไม่ใช่ ด้วงไม่ได้
ค่ะ
แต่ทำไม
คิดถึงโจ๊กไม่ใช่แต่ด้วงเป็นแฟนโจ๊ก
ทำไม ด้วง ทำไมด้วงเอามาใส่เองอ่ะ
เพราะว่า
นี่ซักจริงปะเนี่ยหรือว่าเก็บกินโจ๊กไว้
ไม่แฟนกันก็ต้องใช้ของด้วยกันได้เป็นปกติ
<laughs> อ๋อแต่ว่าแบ่งแบ่งกันใช้อะไร
ไม่ใช่ เป็นเพื่อนกันฮัลโหลแม่เป็นเพื่อนกัน
ไม่ไม่คือคืออันข้างล่างเนี่ยไอ้ที่ผูกข้อมือเนี่ยอันเนี้ยของด้วงถูกไหม ถูกไหมถูกไหม
ไม่ อันที่ด้วงใส่อยู่ของด้วง
แต่อันอันอันที่ด้วงใส่อยู่อะของกระโจกใช่ไหม
ไม่ใช่ อันที่ด้วงใส่อยู่ของด้วง
ถูก
อันที่ข้อมือของโจ๊ก
เออคิดถึงโจ๊กไหมคิดถึงโจ๊กไหม
นึกถึงค่ะ พี่
นึกถึง
นึก
ไม่นึก
เหรอ
พี่ไม่นึกถึงเพื่อนเหรอเอ้ยพี่ไม่นึกถึง
นึกถึงเหรอคิดถึงหรือเปล่า
คิด
น้องเหรอ
คิดถึงใช่ไหม
นึกถึงเพื่อนค่ะ
รักเพื่อนไหม
นึกถึงเพื่อนค่ะ
ไม่พี่ถามว่ารักเพื่อนไหม
ด้วงค่อนข้างจะนึกถึงเพื่อนค่ะ ฮะ อะไรนะหมาม้า
ไม่ใช่
อ๋อ
อะไรนะลูก ฮะ
เปล่าค่ะ นึกว่าหมาม้าเรียกนะ
คุยกับใคร
กริบเขาเรียกว่า งานเนี้ยบเขาเรียกว่า เนียน งานเนี้ยบ เข้าไปสักยกดีกว่าทำอย่างนี้ อุกอัก อุกอัก อุ้ยกระตุกเหรอคะ กระตุกอีกแล้วเหรอ
ทะลุปะ
อืม
ก็ไม่ทะลุ
รู้ดิเนี่ย
เอาอีกแล้วมันเป็นอีก
ตอนทะลุงี้มัน
ร้านเนี้ย
แล้วเชน มันเป็นอีกแล้ว มันอาการเดิมเลยแม่เจ๋อ หายปะ กระตุกไหมคะ อุ้ยเราแชทกรีดมาหนึ่ง เออ น่าเบื่อ แล้วลูกไม่รู้จะทำยังไงด้วยอ่ะ ต้องเรื่องเรื่องซ่อมไม่ได้อ่ะค่ะ เมื่อก่อนมันยังไม่เป็นเลยไอ้เลวเอ้ย เขารู้ได้ไงว่าเรามาดมกลิ่นก็ไอ้โจ๊กมันส่งกลิ่นไงคะ อยากเห็นถนนดินน้ำมันของดวงได้เดี๋ยวได้ดู ปุ่ม ไปดึง เว้ย เออ อุ๊ย แล้วอืม อืมอืมหัวเราะหัว
ใช่
แม่นไอ้คนนี้มันแม่น
หัว จอล้อโล
ด้วงพี่หิวข้าว
ครั้งแรกปากหาย
โตแล้วอะ
แต่ด้วงไม่หิว
พี่หิวข้าว
เออหิวข้าวด้วยคือสภาไม่มีบริการหรอว่าคอยก็เสีย
จะเคี้ยวให้ละเอียดไหมบอกก่อน
ไม่เราไม่ต้องมาทำเหมือนทำให้โจ๊กดิ
ฉุฉุไอ้ด้วง ฉุใส่หน้าไอ้ด้วงซัก
เขาปัดทำไมวะเนี่
หมอม้าคะให้อาให้อาหารคนในกรงได้ไหมคะ
ยชัดช้าช้าลง <laughs>
เขาจะตามร้องตามกลับนี่ถ้าให้อาหารไปแล้วจะร้องตามกลับบ้านหรือเปล่า
ฮะจะลองตามกลับบ้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะเอาเหรอคะ
นี่ไม่ใช่สุนัขนะ
ให้อาหารได้ไหมหมอม้า
ให้ได้ลูกให้ได้ค่ะ
เอวาเราก็ไม่ห้ามลูกเลย
กระเป๋าหนึ่งสองหกครับ
ได้ครับไม่เป็นไร
ไม่เอาเลยเราไม่ห้าม
โทษที
อ่ะ
ลูกเลยนี่เราเพื่อนกันปะเนี่ย
จินตนาการมันเยอะด้วยไอ้คนนี้ <laughs> โทษโทษโทษ
เราเพื่อนกันจริงปะเนี่ย
ไม่เอาลูกไม่เอาลูกอันนี้อันนี้
เอาสิ เอาเป็น พี่โชคเอาแบบเม็ดหรือแบบเปียก
โอ้โหแบบเป็นหรือแบบแบบ
ชอบแบบเปียกขี้เกียจเคี้ยว
ไม่ ไม่โชคว่าเรามีแบบว่าให้เขาให้เป็นเม็ดไหมแล้วแบบว่าเอาไปใส่น้ำเองอ่ะมันมีมันมีสูตรใหม่
<laughs> ไม่
มันอืดอะดิมันมันอืด
อ๋อ
อ่ะอ่ะเรียกกระบอกอะไร
หนึ่งสองหก
น้องโชค โอ้ยมามาพี่โชคงับนิ้ว
อืมแสบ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 เอาเอาเอาอะไรเนี่ย
เออเดี๋ยว
<laughs>
มันก็บ้าเล่นกับเขาเนาะ
เดี๋ยวเออ
พี่โลพี่โลอ่ะพี่พี่เชโล
ฮะ พี่หกสี่ครับหกสี่
ไม่เล่นแล้วกัน
อะไรวะไอ้ด้วง
อุ้ย
เหลือเยอะไหมคะหนูเหลือเยอะไหมลูก
อืมต้องยังต้องลืมเติมกระสุนนะมา
โอ้โห
ไปแล้วนี่
ไม่ทำทำไมเราถึงซื้อข้าวไว้หลายจาน
ไปอยู่หน้าสอนอหรือเปล่า
เพราะว่าด้วงด้วงไอ้นี่ด้วงด้วง
เดี๋ยวข้ายิงเองบ้างไอ้ด้วง
มีใครอยู่หน้าสอนอไหมจ๊ะ
บริการคนหน้าสภาไง
จุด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 นี่
ใช่ครับเปล่า
ไม่ตอบแปลว่าไม่
ปกติโจ๊กชอบ
ไอ้ด้วงเจอข้ายิง
ทำด้วงด้วงตอนด้วงเป็นเชฟแล้วพี่ถามจริงๆ
ค่ะ
ว่าได้
ว่าด้วงแอบทำข้าวให้
สอ
ใครอยู่
โจ๊ก
นอ
หน้าสอนอ
แอบอะไรนะคะ
ไปหน้าสอนอหน่อย
แอบตอนที่ด้วงเป็นเชฟกับพี่เนี่ย
เมื่อกี้มันมีบี
ค่ะ
โอเคเพราะว่าเมื่อกี้มีบีซีเขาขับรถมาเองได้คนหนึ่งนะเพราะว่า
ด้วงแอบทำข้าวส่งส่งส่งโจ๊กบ้างวะ
โนไม่มี
ไม่ใช่
เออเขา
เราได้แอบชอบโจ๊กหรือ
หรือเปล่า
เรียกว่าอะไรวะ
เปล่า
มันมันไม่มีคนดักมันก็เลยเบิกรถ
ไม่ตอบอ่ะ
เขาไม่ตอบแสดงว่าเรื่องจริง
อะไรนะมาโอเคโอเค
เพื่อนรักแหละเพื่อน
ไอ้หนู หนูคุยกับใคร
เขาขับรถมาแล้วเขามาเบิกของที่ตู้เรียบร้อยไปแล้ว
<laughs> มามาทำมามาทำว่า
ชื่อเดรกอะ
ไอ้ด้วงหนูคุยกับใคร ฮี โอ้ นี่ ให้อาหารกินบ่อยเดี๋ยวแก้มอ้วนโอ้ย ไอแก้มโอนไอแก้มโอน ทิ้งกุ้งทิ้งกุ้ง จึงกระดึงกระดึง แต่ฉันไม่รู้
แสดงว่าตอนนี้ก็คืออยู่ที่สภาสองคนใช่ไหมครับขาดอีกคนเดียวใช่ไหม
จะเจอเธอที่ไหน โลกใหญ่เกินจะ
อีกคนนึงอยู่อยู่ในตู้ครับ
อ๋อ แต่ยังเท่อยู่
นาทีครับพี่
อยากขอโทษที่เคยเอาแต่ใจ อยากขอโทษอะไรที่ได้
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ทีนี้เหงาเลย
ร้าย
นั่นแหละครับ
อยากให้เธออภัยไอ้สิ่งเอ๊ะ ทำไมล่ะ ทำไมถึงจะปาหิมะแล้วมันล้มอย่างนี้เจ็บคางว่ะ หมดเลย บี อาร์ ยู กลับวันไหนหรอ อืม ยังไม่ได้คุยกับน้องค่ะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถาม เอ็งบ้าไปแล้ว คุยคนเดียว คนที่คุยคนเดียวไม่ใช่คนบ้า แต่เป็นคนเกือบบ้าตั้งหาก
หน้าเด็กกว่ามั้งก็เลยไม่ชอบ
ใครใครไม่ชอบ โจไม่ชอบเหรอลูก
ฮัลโหล
เด็กกว่าไง
ไม่ชอบ
แค่หน้าเด็กกว่านิดเดียวเอง
ไปเปียเลย
เด็กกว่าอะไรป๊าป๊าไม่ไหวแล้วนะ มันใช้ไม่ได้นะแบบเนี้ย มันไม่ถูกต้อง
ออกสภา
ก็
อืมขา
พี่ถามอะไรเลยพี่จะไปแล้ว
พี่ถามหลายอย่างแล้วพี่อ่ะ
ตอนนี้คือสิทธิ์สองคนเขาครบแล้วครับ
อ่าขอขอถามอีกนิดนึงเอา
เอาเอามามามา
ถ้าถ้าเจอถ้าถ้ามีโอกาสได้เจอโจ๊กจะบอกโจ๊กว่าอะไรเ
โอเคไม่มีสิทธิ์แล้วนะ
นี่คือเขาเสียเหรียญละหลังจากนี้
อา เร็ว
มึงเป็นอะไร
เร็ว
มึงหายไปไหนมา ไอ้บ้า มึงบ้าปะเนี่ยโรคจิตเหรอฮะ เป็นอะไรอ่ะ ถามมาหลายทีแล้วว่าหายไปเหรอ แล้วมันก็บอกว่าไม่หายไปแล้วอยู่ดีมาหายไปเร็วไอ้คนโกหกไอ้โง่ประมาณนี้ค่ะ อ้าว
เต็มกราฟ
พวกดีบักเหรอ
ใช่คนนี้บักต้องรอนายกเอาดึงออกเองค่ะเพราะเขาออกไปแล้ว
ก็หมดแล้วนะ
เออน่าจะ
เหมือนซีโร่หาเรื่องวะหาเรื่องโดนด่า
ตกใจหรือเปล่านะ
หมดแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่แต่นี้เดี๋ยวเขาออกเองงั้นเราจะต้องไปออกตรงไหนเนี่ย
โล่งอก
คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่า
คือคือผมอยู่ข้างสภาแล้วครับตอนที่
ช็อกไปเลยปิ๊งปิ๊งนะ